ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ครับ เอาเข้าให้ไก่ครับ เกลี่ยไก่ครับหรือว่าเอาเข้าให้ไก่นี่แหละครับ นะครับถึงเวลามาเกลี่ยไก่แล้วเอาเข้าให้ไก่แล้วครับ เนี่ยกำลังร่วมกันครับไก่กำลังมาร่วมกันครับ
บอกมันแน่นี่ มันเฮ็ดเป็นบ่
กับให้ อาหารไก่ เอาเข้าให้ไก่
นี่บอกหลานจำใจมันเดินเดินไหมล่ะ เอาอันกำข้าวสารหน่อยนึงว่าเอาหลาย แต่ไก่ไม่รู้ว่านึงนั่นเอาข้าวเปียกบอก
ไปทำที่คะช่วยพี่ยิม ไปทำแล้วน้ำให้กินด้วย
น้ำกระขวดอยู่
ให้อาหารเขาเอาเขามาให้อาหารไก่เด้อครับ เลี้ยงไก่ไว้ครับเลยมาให้อาหารไก่ครับ นะครับให้อาหารไก่ครับ เอาเขาให้ไก่ นะครับมาเอาข้าวให้ไก่ครับ บ้านเฮาเหล่าล้อเลี้ยงไก่ไว้ครับ มายามแลงครับมาเอาข้าวให้ไก่กินครับ สู่เช้าสู่แลงครับเอาข้าวเปลือกให้ไก่ครับ
ไม่มีใครสนใจหนูเลยแม้กระทั่ง
หว่านลงไปเลยเหมือนหว่านอาหารให้ปลา อยากรู้ทำไงไก่มันต้องทำแบบ
พอแล้ว
เอาข้าวให้ไก่ยามแลงครับ บ้านเฮาเหล่าล้อเลี้ยงไก่ไว้ครับก็เลยมาเอาข้าวให้ไก่ครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย